เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมส่งมาขาย คุณบี เอฟ ซี จากอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมส่งเหรียญมาขาย ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบหายาก สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี บรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านเลยฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายเนาะก็นู้นเลยนานแล้วไม่ได้พูดถึงฮะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดพ่อทวดแม่ทวดพ่อตู้แม่ตู้ฮะอากงอามาทุกเพศทุกวัยทุกคนทุกจังหวัดกันเลย เอฟ ซี ฮะแล้วก็ทุกภาคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะ จะขายเหรียญให้ช่องของปอปาทั้งทีไม่ต้องส่งเงินมาก่อนไม่ต้องส่งเงินมาประกันไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องเสียค่าจองคิวไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นฮะเพียงแต่ท่านเพิ่มลายใต้คลิปวิดีโอนี้เข้าไป แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่าน ส่งถึงแอดมินช่องของปะปาเดี๋ยวแอดมินก็จะประเมินราคาให้เดี๋ยวก็จะบอกให้ว่าเหรียญของคุณขายได้ไม่ได้หากเหรียญขายได้เขาจะประเมินราคาให้ตามสภาพผิวของเหรียญหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะรับที่อยู่จากช่องของปะปาไปรับที่อยู่ไป แล้วส่งเหรียญมาทางเนี้ย เอฟ ซี ฮะทางไปรษณีย์ทางเคอรี่อะไรก็แล้วแต่ฮะนะส่งเป็นแบบพัสดุส่งมา ไม่เกินวันสองวันนั่งรอรับเงินค่าเหรียญจากช่องของปะปาได้เลยไม่ต้องทำใบประกัน เอฟ ซี ฮะ <laughs> เหรียญละสี่ห้าแสนกันเลยทีเดียว เอฟ ซี ช่วงนี้แอดมินบอกโอ้โหมีนักสะสมหลายคนหลายท่านนะส่งเหรียญมาบอกว่าเหรียญนี้ขอห้าแสนเพราะมีคนเข้ามาให้ห้าแสนอะไรประมาณนั้นก็ เอฟ ซี ฮะฟังคำบอกเล่าฟังรายละเอียดจากแอดมินด้วยนะแต่แอดมินเขาจะบอกไปว่าเหรียญที่คุณถืออยู่เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามแล้วแต่ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งไปเองนะโอเคเนาะเอาง่ายๆเลยก่อนจะส่งรูปเหรียญมาให้แอดมินดูแล้วก็ขอเหรียญละห้าหมื่นห้าแสนเนี่ย เอฟ ซี นะเดี๋ยวแอดมินก็จัดการให้เนาะแต่ว่าปะปาบอกว่าดูที่ไหนก็ส่งขายที่นั่นแต่ปะปาเข้าใจนะฮะเนาะก็เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเออสงสารเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจังเลยนะเขาก็บอกว่าเออที่อื่นนะให้ให้ส่งเงินไปก่อนก็เลยเริ่มไม่ไว้ใจแล้วประมาณเนี้ยนี่แหละ เอฟ ซี เขาติดตามข่าวไงนะเขาก็เลยส่งเหรียญมาให้แอดมินช่องของปะปาดูแอดมินก็เลยให้รายละเอียดเข้าไปแล้วเนาะเขาบอกเออจริงๆค่ะจริงๆครับเขาให้ส่งเงินไปก่อนห้าร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่เป็นไรนะใครที่ยังไม่รู้หรือยังไงก็ลองมาคุยกับแอดมินช่องของปะปาดูที่ส่งขายเหรียญละ ห้าพัน แล้วไม่สามารถมีเบอร์โทรติดต่อได้ไม่มีไลน์ติดต่อเขาไม่ได้ให้ที่อยู่เลยก็มาเข้ามาถามแอดมินดูก็แล้วกันเนาะถ้าหากโผเพเข้ามา <laughs> เดี๋ยวแอดมินก็ใช้รายละเอียดไปจะไม่ต้องโดนหลอกอย่าไปโอนเงินให้ใคร เอฟ ซี ครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราส่งเหรียญขายเขาจะไปโอนเงินให้เขาอีกห้าร้อยห้าพัน ไม่เป็นไปไม่ได้เนี่ย เอฟ ซี นะช่องซื้อจริงขายจริงเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก เอฟ ซี มีต้องหลายช่องเนาะโอเคฮะมาเราเปิดกล่อง เอฟ ซี อันนี้คือ ห่อเหรียญที่นักสะสมจังหวัดอำเภอนครชัยศรีส่งมาก็มาดูว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเหรียญไหนราคาหลักบาทเหรียญไหนราคาหลักร้อยหลักพันเดี๋ยวป่าจะแจ้งไปเอาก็ดูตรงนี้กันก่อนเนาะอะไรกันเอ่ยฮะปอปา <laughs> อ๋อเขาเขียนชื่อติดมาหมดเลยเนาะมาดูชิ้นแรกกันก่อน เอฟ ซี ครับมีกันอยู่ประมาณ สี่ห้า ชิ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวดูชิ้นไหนก่อนชิ้นนี้แหละอ่ะนี่ เอฟ ซี ฮะก็อืมเขารู้ตรงนี้ก็เป็นเหรียญที่ราคาสูงกว่าวาระย่อยๆไง อ่ะอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์สมัยรัชกาลที่แปดเนื้อดีบุก เอฟ ซี ฮะ ขนาดเป็นพระเศียรเล็กนี่ก็บอกว่าหายากแล้วนะปะป่าว่าแต่ถ้าเป็นพระเศียรเล็กเนี่ยเพราะเหรียญเหรียญยี่สิบห้า สตางค์สมัยรัชกาลที่แปดเขามีทั้งพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ ขนาดพระเศียรเล็กนี่ว่าหายากหาง่ายที่สุดแล้วก็ยังหายากถ้าเจอรูปแบบพระเศียรเล็กนะเขาหายากกว่าโอเคใครที่มีนะปะปารับซื้อนะถ้าเป็นพระเศียรพระเศียรเล็กแบบนี้ก็ราคาจะไม่สูงเท่าพระเศียรโต นะเขามีสองบล็อกโอเคเนาะใครที่มีฮะเราก็ซื้อขายกันตามสภาพจะถามว่าซื้อไม่ซื้อ เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานก็ประมาณหลักร้อยอะไรประมาณนี้แหละนะถ้าสวยจะขึ้นมาจัดๆแล้วก็ก็อาจจะได้ขึ้นมาอีกนิดนึงถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็น่าจะประมาณ น่าจะสองร้อยนะเกือบร่วมประมาณสองร้อยนะ เอฟ ซี นะไปดูราคาประเมินตอนนี้ไม่ได้หรอกตลาดท้องตลาดเหรียญเข้าขายกันซื้อเข้าไม่เข้าราคาประเมินไม่เท่าราคาประเมิน เอฟ ซี เนาะเอาง่ายว่าตอนนี้มีร้านรับซื้อเหรียญที่อยู่คามือของท่านก็ถือว่าดีแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงทางด้านราคาที่เขาบอกว่าเหรียญละหลักหมื่นหลักแสนนะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วตอนนี้ถามว่าเป็นห่วงแค่ว่าเราจะโดนหลอกไหมเวลาส่งเหรียญขายนะทางด้านราคาเนี่ยทุกวันนี้ เอฟ ซี ฮะต่อให้เหรียญหายากระดับไหนแล้วปานกลางแล้วก็ราคาไม่สูงอย่างที่เขาได้จารึกประมูลประเมินกันไว้หรอก เอฟ ซี นะจากนี้ไปก็ต้องถามตัวเองว่าช่องไหนที่เขารับซื้อเราราคาสูงก็พยายามติดต่อดูนะเราก็ขายตรงนั้นไปเป็นหน้าที่ของคนขายเหรียญฮะต้องมีต้องมีการสอบถามทางด้านราคาโอเคเนาะอันนี้เป็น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 อ่าห้าสิบสตางค์แล้วก็ตรงนี้เป็นยี่สิบห้าสตางค์นะเนี่ยน่าจะเป็นยี่สิบห้าสตางค์พอดีเขาอ่าใส่สำลี อ่าจุกมา เอฟ ซี ปอปาจะเปิดได้ไหมเนี่ย ได้ไหมอันนี้จะเป็นเหรียญหลักในรายการนี่แหละปอปาว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอฟ ซี นะ อ่าอันนี้อ่าโอเค เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยเหรียญชุดนี้จะมีห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สิบสตางค์แล้วก็ห้าสตางค์ครบชุด เอฟ ซี ฮะปอปาบอกเลยฮะน่าเก็บสะสมถ้าตามข้อมูลนี่ราคาไม่ใช่น้อยนะถ้าครบชุดเนี่ยปอปาบอกให้โอเคเนาะเพียงแต่นักสะสมยังไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่นั่นเองนะถ้าเราจะเป็นนักสะสมของหายากกันจริงๆเราต้องสนใจเหรียญหายากด้วย เอฟ ซี นะ ต้องสนใจเหรียญหายากด้วยฉะนั้นจะบอกว่าสะสมของหายากเหรอเนาะของที่หาง่ายๆก็สะสมกันได้แต่ว่าถ้าเมื่อเราคิดว่าเราจะประสบประสบผลสำเร็จจริงๆเนี่ยนะก็ต้องแบบเหรียญหายากด้วยนั่นแหละ เอฟ ซี อ่ะอันนี้ก็เป็น อืมธนาคารแห่งแรกของไทยเลยประมาณนี้ เอฟ ซี นี่ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะเดี๋ยวไปจัดการไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญเจ้าฟ้านักวิจัยใช่ไหมอ่าเจ้าฟ้านักวิจัยแล้วก็ทรงนำชนบทให้วัฒนาโอเคเนาะแล้วก็มีกล้วยไม้มาให้ด้วยนะแต่สภาพไม่ใช่ขั้นเทพนะฮะป๊าป๋าก็จะจะดูตามสภาพจากจากสายตาเปล่าก่อนอ่ะสภาพไม่ใช่ขั้นเทพนะฮะโอเคนะใครที่มีแบบนี้ป๊าป๋าก็อยากรับซื้อกันอยู่เนี่ยเป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึก สิบบาทนิกเกิลที่ระลึก เอฟ ซี ฮะทุกวาระเลยใครมีก็ส่งมามาคุยรายละเอียดกับแมทแอดมินเอาโอเคเนาะหลังจากนั้นเรามาดูตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ยฮะโอเคมาดูห่อที่สองกันห่อแรกจะจะคุยกันนานนิดนึงว่าเป็นเหรียญต้นตำนานหายากอะไรประมาณนี้เหรียญที่รับความนิยมต่อมาก็เป็นเหรียญ อ่าอันนี้ก็เป็นอ๋อเป็นสิบบาทเหมือนกัน เอฟ ซี ฮะนะอันนี้รู้สึกว่าเนี่ยจะเป็นลายสืออันนี้ก็ราคาสูงกว่าเหรียญเหรียญย่อยๆอยู่นะโอเคเนาะอันนี้เป็นเหรียญย่อยฮะราคาก็ปกติธรรมดานะราคาปกติธรรมดาโอเคไหมอันนี้ก็สิบบาทที่เรื่องเหมือนกันอยู่ในชุดนี่แหละแต่ตรงนี้ก็เป็นเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกว่าเขาก็เลยแยกมาแสดงว่าเขาก็รู้อะไรบ้างก็ดีแล้วล่ะ เอฟ ซี เนาะอ่ะก็ถ้าท่านก็ศึกษามาพอสมควรก็ดีแล้วล่ะ เอฟ ซี อันนี้เป็นวาระย่อยๆเนี่ยสิบบาทที่ลึกอยู่ในวาระเดียวกันนี้แหละอ่ะปะปาวางไว้หลังจากนั้นเรามาดูห่อนี้ก่อนนี้เป็นยี่สิบบาทที่ลึกนะน่าจะประมาณนั้น มา เอฟ ซี ฮะเรามาดูชิ้นที่สามชิ้นที่สามนั้นเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเนี่ย เอฟ ซี ฮะปัจจุบันนี้เริ่มเผยโฉมละห้าล้านห้าแสนเหรียญห้าหมื่นเหรียญนะสำหรับเหรียญอ่ายี่สิบบาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกเนี่ยเห็นไหมอ่ะโอเค เอฟ ซี ฮะเนี่ยเขาส่งมาเนาะอ่าได้กันมากี่เหรียญได้กันมาสามเหรียญอันนี้ยี่สิบบาทที่ลึกนะฮะวางไว้ปุ๊บอ่ะวางไว้อ่ะวางไว้ก็เป็นวาระย่อยๆอ่ะวันนี้เราได้รับเหรียญยี่สิบบาทที่เป็นวาระย่อยๆก็สภาพก็ค่อนข้างจะอ่าผ่านมือนักสะสมมาบ้างแล้วไม่ใช่เหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี โอเคเนาะเอาวางไว้หลังจากนั้นมาดูห่อที่สี่กัน เอฟ ซี ฮะ มาดูเหรียญห่อที่สี่กันอันนี้ก็ปาให้ดูแบบนี้เลยเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นวาระย่อยๆธรรมดาเหมือนกันโอเคนะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท ห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเป็นเป็นอาชีพราคาที่ปารับซื้ออยู่เนี่ยทุกชนิดราคาเหรียญที่ลึก เอฟ ซี ฮะเขาจะมีเหรียญเด็ดอยู่ในชุดของเขา นะนอกเหนือจากเหรียญเด็ดนี้อ่ะอย่างห้าบาทที่แบบเนี้ยก็ซื้อขายที่อย่างผ่านการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญได้เล็กน้อยเท่านั้นเองต้องเข้าใจนะฮะนะเพราะเขาไม่ใช่เหรียญหายากเนาะอันนี้เจ้าของเหรียญเขารู้ดีแต่พูดถึงปาปาบอก เอฟ ซี ที่นั่งดูอยู่เนาะเดี๋ยวบางคนบางท่านถือเหรียญนี้ไว้เหรียญเดียวไม่ค่อยจะเจอเหมือนนักสะสมที่เขาเล่นหาประจำใช่ไหมก็คิดว่าจะมีราคาเพราะบางคนเคยส่งเหรียญแบบเนี้ยประมาณนะฮะไม่รู้ว่าเหรียญที่ลึกแบบนี้ก็แบบ ยังไงเขาเข้าใจว่าน่าจะมีราคาสูงฮะส่งมาเหรียญเดียวปุ๊บบอกจะส่งขายให้ขอที่อยู่ด้วยอะไรประมาณเนี้ยปาปาอยากให้ขอเข้ามาศึกษาก่อนเหรียญเดือน เอฟ ซี ตัวนี้ซื้อกันไม่ถึงสิบบาทด้วยหน้าเหรียญห้าบาทนะ ต้องใหม่ ยู เอ็น ซี ถึงจะได้สิบบาทวาระย่อยๆเนี่ยไม่เชื่อท่านลองติดอ่ายังไงอะติดตามราคาเหรียญตามท้องตลาดดูโอเคเนาะแต่ก็อาจจะมีบางพื้นที่มั้งเขาซื้อผ่านการใช้งานผ่านสนามแล้วเหรียญละสิบบาทปาก็ไม่มั่นใจแต่ว่าปานั้น ไม่น่าจะไม่น่าจะซื้อผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละสิบบาทนะไม่น่าถึงสิบบาทด้วยฉะนั้นใครที่ถือเหรียญเดียวแล้วส่งเหรียญมาประเมินราคาทาง Facebook เอ่ยทางไลน์เอ่ยนะแล้วก็ขอที่อยู่ทันทีเลยส่งมาเหรียญเดียว เอฟ ซี ฮะบอกขอที่อยู่หน่อยจะจัดส่งให้จะขายให้อะไรประมาณเนี้ยปอปาเองก็งงไม่ไม่ไม่กล้าจะตอบกลับเหมือนกันเนาะจะบอกว่าเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทก็อายอายเกรงใจด้วยเดี๋ยวก็โดนสวนกลับรู้งี้เก็บไว้ให้ลูกหลานดีกว่าปอปาอยากให้เข้ามาศึกษานะปอปาเข้าใจท่านไม่ผิดหรอกบางครั้งท่านไปดูเหรียญแบบเนี้ยรายการอื่นๆช่องพื้นที่อื่นๆไงเขาประกาศรับซื้อเหรียญละห้าหมื่นไง เหรียญละห้าพันไงประมาณเนี้ยท่านติดต่อเขาไม่ได้จริงๆจังๆท่านก็เลยติดต่อช่องของปาติดต่อง่ายนี่เพราะเราใช้ไลน์จริงใช่ไหมไลน์ท่านติดต่อจริงๆท่านก็ติดต่อง่าย ติดต่อง่ายแต่ก็เอาไปมันก็กดโอ้โหก็ติดต่อง่ายก็รับซื้อราคา เจ็ดแปด บาทเอาอีกแล้ว เอฟ ซี โอ้ยไม่ใช่ไม่ยุ่งนะเป็นเจ้าของช่องเนี่ยไม่ใช่ไม่ยุ่งนะ เอฟ ซี นะเห็นใจทางช่องนิดนึงนะช่องซื้อจริงขายจริงน่าเห็นใจทุกช่องแหละนะปอปาบอกแค่นี้แหละนะโอเคว่านี่เป็นเหรียญสองบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะราคาซื้อเข้ากันแค่สามบาทสี่บาทเท่านั้นเองหน้าเหรียญสองบาทแล้วเข้าใจไหมฮะเพราะว่าเขาเป็นเหรียญที่ ปอปาบอกแล้วไงว่าเหรียญแม้กระทั่งเหรียญสองบาททิพย์เนี่ยเขาก็มีเหรียญเด็ดในชุดของเขาเหรียญเด็ดที่รับความนิยมเขาจะราคาสูงกว่าเหรียญวาระย่อยๆหากเป็นวาระย่อยๆตอนนี้ก็ซื้อเข้ากันประมาณสามบาท ใหม่จริงๆ ยู เอ็น ซี จริงๆถึงจะได้สี่บาท เอฟ ซี ฮะอ่ะใครที่เชื่อปอปาก็ส่งขายแล้วกันเนาะหากยังไม่เชื่อหรือว่าเสียดายก็เก็บไว้ก่อนไอ้ตรงเสียดายปอปาไม่ไม่เป็นไรหรอก เอฟ ซี แต่ว่าถ้าหากไปดูที่อื่นมาเนี่ยอย่างปอปาบอกว่า สามถึงสี่ บาทใช่ไหมฮะที่อื่นเขารับซื้อ สามถึงสี่หมื่นเนี่ยท่านจะโกรธปอปาท่านก็ไม่ผิดหรอกนะคนที่น่าโกรธก็คนที่ทำรายการเหรียญเหรียญที่ไม่มีราคานะเอาไปทำราคาสูงๆไปเอายอดวิวบ้างจะไปรอเงินประกันจากเขาหลอกแล้วหลอกเล่าหลอกคนไม่รู้ เอฟ ซี ก็โอนเงินเขาก่อนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะปัจจุบันวันนี้ครับดึงมาภาพเดียวเลยรับซื้อเหรียญละห้าแสน ไม่ไม่ไม่กระดิกภาพเลยจับไว้อย่างเงี้ยนะใครมีติดต่อมารับซื้อเหรียญละห้าแสน นะเหรียญห้าแสนอุ้ย เอฟ ซี ฮะ ยอดวิวถล่มทลาย โดนหลอกกันถล่มทลายอ่ะ ก็ไปศึกษาเอา เอฟ ซี ฮะเนาะก็ไม่ว่ากันนะเราก็พยายามอย่าให้ใครหลอกเราได้ฮะเราไม่โกงใครแต่เราก็อย่าให้ใครหลอกเราได้เนาะรู้ทันท่วงทีรู้เขารู้เราฮะลบร้อยครั้ง ไม่ต้องชนะร้อยครั้งแล้ว เอฟ ซี ฮะนะไม่เป็นไรไม่ต้องไปชนะใครเขาแต่ว่าอย่าให้ใครเขาหลอกเราได้โอเคเนาะคนหลอกเขาก็เหลือเกินเหลือเกินฮะนะก็มีแต่คุณปู่คุณย่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เราทั้งนั้นแหละโดนหลอกอ่ะไม่เป็นไรฮะ <laughs> สนุกหลอกรุ่นเดียวกับคุณปู่คุณพ่อคุณแม่เราเลยเนาะอ่ะไม่เป็นไรเราก็หมั่นศึกษาเอา เอฟ ซี ปอปาไม่ได้มาว่าใครนะแต่ว่าแอดมินช่องของปอปานั้นเขาต้องมารับงานเกินพิกัด <laughs> คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ขอบคุณนักสะสมจังหวัด อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านฮะที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันศึกษาและสะสมเหรียญกระสาบไทยเรามาศึกษาก่อนที่จะโดนหลอกไปมากกว่านี้ เอฟ ซี ฮะเนาะเอาคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ